สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ วิธีเพาะ พวงครามนะจากกิ่งตอนแล้วก็ ใช้ดิน ใบไม้ฮะใส่ถุงดำแบบนี้ นี่คือดินใบไม้ ล้วนๆเลย 100% ไม่ผสม อะไรนี่ดินใบไม้ เดี๋ยวเรามาใส่ ต้นพวงครามนะครับเป็นพวงครามออสเตรเลีย พันช่อใหญ่ดอกใหญ่ครับดอกสีม่วงๆเนาะ เราตอนกิ่งเองแล้วตอนไม่ยากตอนแค่ไม่ถึง2 เดือน
เอาดินใส่เลยเอาดินใส่เลยละค่ะ
ออกรากแล้ว
เอาดินใส่ในปังอ่ะ
จับไว้ก่อน ครับแกะถุงแล้วก็เอาตั้งลงไปที่ถุงดำนะครับเสร็จแล้วก็เอาดินใส่รอบๆเห็นไหม
มันมีดินมีดิน
ดินใส่รอบๆถุงอย่างนี้ จับตั้งไว้ มือหนึ่งจับตั้งแล้วมือหนึ่งก็ใส่ดินจริงๆทำคนเดียวได้นะ นี่ไง ถุงใหญ่ไปเลยเนาะ
อืม
ถุงนี้เราขายอยู่ที่250ครับ ถุงนี้ขายประมาณ250เพราะว่า กิ่งตอนรากเดินดีแล้วด้วยเนาะ แข็งแรง ถุงใหญ่แบบนี้ แล้วออกดอกแน่นอนออกดอกทั้งปีพวงครามไม่มีไม่เห็นดอกนะ ดอกสีม่วงสวยด้วยนะ แล้วก็ กดด้านข้างถุงแบบนี้เวลาย้ายถุงหรือขยายถุงเปลี่ยนไซส์ถุงก็ต้อง กดดินข้างๆแบบนี้เข้าไปให้มันแน่นก่อน กดข้างๆให้แน่นให้ตรงกลางมันโป่ง ไม่พอเติม มันจะโรยหน้าอีกโรยหน้าให้มันพอดีแค่นั้นเอง พอรดน้ำดินใบไม้มันจะยุบลงไปประมาณ1 นิ้วนะครับ เวลาเอาไป ซื้อดินไปต้องเผื่อระยะที่มันยุบด้วย อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันยุบถ้าโดนน้ำมันจะยุบอย่างนี้ก็ไม่ต้องกดแล้ว พอเรากดข้างๆไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้เป็น พวงครามออสเตรเลีย นะครับ ต้น200สนใจทำได้ครับ ขอบคุณครับ